เอเดน อาซาร์ แนวรุกของเรอัลมาดริดยอดทีมแห่งเวทีลาลีกาสเปน ออกมายอมรับว่าความสัมพันธ์กับคาร์โล อันเชล็อตติกุนซือทัพราชันชุดขาวไม่ดีเท่าไหร่ เนื่องจากพวกเขาไม่คุยกันมาสักระยะแล้ว โดยอาซาร์นับตั้งแต่ที่ย้ายมาจากเชลซีเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบเก้า เจ้าตัวแทบไม่มีบทบาทในทีมเรอัลมาดริดเลย หลังจากมีอาการบาดเจ็บบ่อยครั้ง และไม่สามารถโชว์ฟอร์มเก่งออกมาได้ แถมฤดูกาลนี้ดาวเตะชาวเบลเยียมเพิ่งได้ลงเล่นให้ต้นสังกัดไปเพียง เจ็ด นัดในทุกรายการเท่านั้น อาซาร์กล่าวว่าความสัมพันธ์ระหว่างอันเชล็อตติกับผมเรามีความเคารพให้กัน แต่ผมคงไม่บอกหรอกว่าเราสนิทกัน เพราะเราไม่เคยได้คุยกันเลย แต่มันจะมีความเคารพต่อกันอยู่เสมอ ผมจำเป็นต้องให้ความเคารพคนอย่างอันเชล็อตติ เมื่อพิจารณาถึงเรื่องที่ว่าเขามีสถานะแบบไหนในวงการฟุตบอล และเมื่อพิจารณาถึงสิ่งที่เขาทำในอาชีพการคุมทีมของเขา นอกจากนี้อาซายังพูดถึงเรื่องอนาคตกับทัพโลสลังโกส หลังจากเจ้าตัวเหลือสัญญากับทีมจนถึงกลางปี สองพันยี่สิบสี่ ว่าผมอยากอยู่กับทีมต่อไป ผมพูดแบบนั้นอยู่เสมอ ผมหวังว่าจะได้ลงเล่นและแสดงให้หลายคนเห็นว่าผมยังเล่นไหว หลายคนกังขาในตัวผม ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติที่คนจะมีความรู้สึกกันแบบนั้น ผมเข้าใจดี แต่สำหรับผมแล้ว ผมยังอยากอยู่ที่นี่ต่อไปในปีหน้า จริงอยู่ว่าเราไม่มีทางรู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร แต่ผมไม่เคยคิดเกี่ยวกับการย้ายออกจากทีมเลย